Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์นะคะ ก็มีความตื่นเต้นมากๆเลย เห็นแล้วอยู่กันในรถแบบนี้ <laughs> คงเคงนิดนึง เรากำลังจะไปที่เพนซิลเวเนียค่ะ ไป Pocono กันนะคะ จะไปฉลองวันเกิดของชาเลตชาเลตกำลังจะครบหนึ่งขวบนะ อย่า <laughs> ชาเลตกำลังจะครบหนึ่งขวบนะคะ เราก็จะไปฉลองวันเกิดของเขาที่นั่นกัน คือแบบโหยหิวการท่องเที่ยวมาก คือแบบว่าอยากจะออกไปนอกเมืองมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่ล็อกดาวน์นี้ก็คือไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยววันนี้เบียร์จะพาทุกคนไปดูนะว่าเราจะไปเที่ยวสามวันที่ Pocono เนี่ย เราจะไปทำอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดน่าจะประมาณสองชั่วโมงเนาะ โอเค มีคนแอบมองเราแหละ <laughs> ใครกำลังจะหนึ่งขวบพรุ่งนี้วะ ใครคะ ไหนดูวิวเหรอ ไหนคะโอ้ดู วิว
I've been thinking about your smile. I've been thinking that I can't let you go. Hey, can you wait a little while? Why we're holding back, I don't know.
ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านเนี่ย เราก็ต้องการเครื่องดื่มนิดนึง ก็มาหาดูเครื่องดื่มในการเฉลิมฉลองวันเกิดของชาเลตอยู่ คุณพ่อคุณพ่อจะกินอะไร คุณพ่อจะกินอะไร
ก็ Red wine หนึ่ง
Red wine หนึ่ง white wine หนึ่ง
Single malt หนึ่ง
โอ้โห
อือฮึ ชาเลตล่ะ
ชาเลตกินอะไรคะ
นมค่ะ
ชาเลตดื่มอะไรคะ
กินนมค่ะ
นมอย่างเดียว
I guess I'm all confused about you, about you. You're my one temptation, yeah. I don't know why I pretend to that I don't really care about you.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านพักของเราเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่ารถติดมากกว่าจะไปถึงที่นี่ประมาณแบบสี่ชั่วโมงเลยอะแล้วก็เราก็มีอ่านี่ใครก็ไม่รู้นะคะอ่า Hello who are you นี่คือหลานชายของเบียร์นะคะ น้องอเล็กซานเดอร์นะคะ Alexander can you speak Thai?
Um, kind of, but no.
You understand like some words?
Yes.
Like what? What is อาบน้ำ
Take a shower.
What is กินข้าว
Eating.
Okay ช้าง ช้าง
Uh,
อเล็กซ์ อย่าทำให้อย่าทำให้น้าเสียหน้าลูก What is ช้าง Oh
elephant?
yes elephant นะคะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า ช้าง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 
<laughs>
โอ้ร้องได้ด้วยเหรอ วันนี้ก็จะเป็นการรวมตัวของครอบครัวเบียร์นะคะ ก็คือมีทั้งหมดด้วยกันสิบคนเนาะทุกคนกักตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น getaway เล็กๆเนาะแล้วก็เบียร์ก็ตั้งใจว่าจะมีงานวันเกิดให้ชาเลตพรุ่งนี้ เดี๋ยวเบียร์จะพาทุกคนไปดูบ้านแล้วกันเนาะว่าบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เราก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เบียร์เหนื่อยมากแล้วก็ขอไปอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันค่ะ Hello, good morning. เช้านี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่สองที่เรามาอยู่ที่ Pocono เบียร์ก็ตื่นประมาณสักแปดโมงเนาะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน เพื่อจะไปจัดเตรียมงานให้ชาเลตโอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าเราจัดเตรียมงานเขายังไง ก็คิดไว้ว่าจะเป็นเหมือนแบบ dessert table เนาะอาจจะมีเค้ก มีขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น จะมีแบบว่าคัพเค้กเล็กๆ ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง It's a birthday girl. It's a birthday girl. Are you a birthday girl? Oh yeah. อันนี้คือบ้านที่เรามาพักกันนะคะ เฮ้ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เบียร์ก็เช่า มันเป็น cabin เล็กๆ สวยงามมาก เป็น cabin ไม้นะคะ ให้ feel แบบ ให้ feel แบบบ้านไม้กลางป่าอะไรอย่างนี้ นี่คุณย่านะคะ เห็นหรือเปล่า ย้อนแสงสุดๆ นี่ก็คือสมาชิกในครอบครัวเบียร์นะคะ ที่มาเที่ยวกันในครั้งนี้ มางานวันเกิดชาร์เลตแล้วก็มาเหมือนมาพักผ่อนหย่อนใจกันด้วย อ่า คุณลุงคนนี้มาจากไหนคะเนี่ย <laughs> ไม่สบอารมณ์ I'm just kidding.
She made me what? She made me. She made me make the bed.
คือเขา ไม่ค่อยสบอารมณ์
And now,
เบียร์นะคะเพราะ
and now she wants me to take the guitar
ว่า เพราะตอนเช้าเบียร์บอกให้เขาจัดที่นอน
to the car.
แล้วก็ปกติจะมีลูกๆทำให้แล้วก็งอนนะ
I'm gonna trip and fall.
คะ
A parent abuse. Parent abuse.
อ๋อ โอเค โอเค <laughs> parent abuse <laughs> นี่ เห็นวิวไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิว วิวดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็น grill บาร์บีคิวนะคะ ปิ้งย่าง เดี๋ยวเราจะใช้แน่นอน เพราะว่าเราซื้อเนื้อ ซื้อกุ้งซื้อ scallop มาย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำน้ำจิ้มสามรสแซ่บๆกิน ดูวิวตรงนี้ โอ้ว้าว ตรงนี้นะคะ ปกคลุมเห็นเป็นเก้าอี้เก้าอี้ไหม มันคือ fire pit นะคะ คือจุดไฟตรงเหมือนก่อกองไฟตรงนี้ได้ แต่คือมีหิมะปกคลุมหมดแล้ว ที่เขามีอ่างจากุซซี่ให้เราด้วย เดี๋ยวเบสจะมาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นอกจากครัวก็จะมีห้องนอนด้วย ห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นสองห้องนอน อันนี้ห้องนี้พ่อเบียร์นอนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนไม้ แล้วก็อีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่อ่า คุณปู่คุณย่านอนนะคะ ก็จะเป็นผู้สูงอายุเขาจะอยู่ข้างล่างกัน เพราะว่ามันจะได้สะดวกในการ เดินขึ้นลง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็คือแบบว่าน่ารักมากเลย ห้องน้ำก็จะมี bathtub ให้เราแช่น้ำแล้วก็ มีวิวให้ดูด้วย เป็นวิวป่า snow โอเค ตรงนี้ก็ยังนั่งงอนอยู่ นะ
Hard to be hard to be.
ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ขึ้นไปชั้นสองเป็นชั้นลอยเห็นไหมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูแล้วกัน โอเคค่ะ
And that time, Shiloh will be talking and will never shut her mouth for the rest of her life.
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนอีกห้องนึงคือเขาตกแต่งแบบเรียบง่ายอ่ะ เหมือนบ้านแบบว่าบ้านกระท่อมกลางป่าแต่เป็นแบบ local local นิดนึงอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นเตียงอีกเตียงนึง ห้องนี้เบียร์ให้พี่สาวกับเด็กๆนอนนะคะ เพราะว่าเขามีครอบครัวใหญ่ก็จะได้นอนนอนรวมกัน โอเค เดี๋ยวจะพาไปดู ชั้นใต้ดินข้างล่างก็คือดีงามเหมือนกัน โอเค ก็จะมีโต๊ะสนุกเกอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องนอน อันนี้มีคนมาทำความสะอาดให้เบียร์ละ เขาเอาผ้าปูที่นอนไปปู อ๋อยังอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้จะเป็นห้องที่เบียร์นอนนะคะ กับแก๊ปก็จะเรียบง่ายไม่มีอะไรมากมาย ฮีฮี ตรงนี้เป็นโต๊ะสนุกนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น fireplace เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ fireplace เป็น fireplace นี้ นี่ดีมากเลย ปิดก่อน <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นวิวด้วย วิวภูเขาสวยมากเลยเห็นไหม ว้าว
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me.
Stuck in repeat. Stop lying.
ทำอะไรกันคะเนี่ย What are you guys doing? นี่คือน้องเบบนะคะ หลานสาวคนสวยของเบียร์เองนะคะ Oh my god อันนี้ and this is Alexander กำลังจะเป่าบอลลูนเพื่อเซตปาร์ตี้ของชาร์เลตวันนี้นะจ๊ะ ก็จะมีที่เบียร์เลือกมาก็จะเป็นบอลลูนที่แบบเข้ากับ Theme เนาะก็จะเป็น snowflake แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ด้วยความที่อันนี้ความชอบของคุณแม่เอง แม่ชอบสีทองแม่ก็เลยเอามามาลุมารวมด้วย
I know you're playing your part, but baby, it's breaking my heart. Is it over? How could I know?
เออ
เอาจะคุยพี่เบฟจะคุยพี่เบฟ
Oh yeah? Ooh, ooh, ooh.
จะคุยจะคุย
This, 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 Charlotte, this. Oh, oh, wow. <laughs> So cute. Charlotte. โอ้โห เล่นอะไรคะ Charlotte. Charlotte. นี่เบียร์ก็ไปแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มาด้วยลุคเรียบง่ายนะคะ เหมือนแบบว่า high school กับกางเกงธรรมดานะคะ เป็นแบบ casual look นิดนึง
I've been thinking about your smile. I've been thinking that I can't let you go. Hey, can you wait a little while? Why we're holding back, I don't know. I guess I'm all confused about you, about you. You're my one temptation, yeah. I don't know why I pretend to that I don't really care about you. Maybe I'm indifferent. Maybe I'm not thinking straight.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlotte. Happy birthday to you. Are you one?
That I don't really care about you. Maybe I'm indifferent.
Maybe I'm not thinking straight. I know I shouldn't play these games. Oh, maybe I'm indifferent. Maybe I'm
หลังจากที่เราสนุกสนานกับวันเกิดชาเลตไปเรียบร้อยแล้วนะคะเบลก็ได้ไปเปลี่ยนชุดนะคะ เป็นแบบว่า lounge wear ประมาณแบบนี้เพื่อความสะดวกสบายตอนเย็นเราก็จะชิลกันเดี๋ยวเบียร์หิวมากคือเมื่อกี้เพิ่ง take take a nap ไปกับชาเลตนะคะเพิ่งหลับไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเบียร์จะขึ้นไปกินข้าวอะไรนิดเดี๋ยวจะไปดูซิว่าข้างบนเขาทำอะไรกินกันไปเดี๋ยวเบียร์จะพาทุกคนไปดูค่ะ เปิดของขวัญแล้วลูกชาเลตได้อะไรเนี่ย
Birthday first birthday
ไหนมามีดูหน่อย
first birthday นี่ milestone นะ
ว้าวคืออะไรลูก ว้าว เดี๋ยวต้องไปประกอบก่อนนะลูกเนาะโอ้เอาไปให้พี่อเล็กช่วยประกอบ โอ้โห ได้รถหรูนะคะ ดินเนอร์เย็นนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคะ อ่ามีตัวกุ้งอันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวแก๊ปไปเอาให้ใหม่ เดี๋ยวเอามากินก่อนละกัน มีกินอีกตัวนึงอร่อยมาก ก็มีกุ้ง จิ้มแจ่ว สเต็ก แล้วก็เหมือนเสือร้องไห้ แล้วพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆอ๋อมี scallop ด้วย
We don't
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งชิลกันอยู่ที่ห้องห้องรับแขกตรงนี้แล้วก็มีคนสลบสลายนี่ก็คือพี่สาวเบียร์นะคะอาจจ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 ะเต้นเต้นโอ้โหออนพอออนพอเฮ้ยไปแล้วนะคะ ไปแล้วอ๋ออ๋ออ๋อพี่เบฟมาแล้ว
So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving
'Cause I'm leaving on the jet plane.
on a jet plane.
Don't know when I'll be back again.
Don't know when I'll be back again. Oh, babe,
Oh, babe, I hate to go.
I hate to go. It's
Will you show me how it feels? Say what? Within my reach, and I always will remember all the strength you gave to me.
Every time and boys are very boring.
ตายแล้วไม่ได้ลง วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่แล้ว แต่ว่าเราต้องกลับบ้านกันตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ เบียร์ก็เลยถือโอกาสแบบตื่นเช้ามาแช่น้ำแบบท่ามกลางบรรยากาศหิมะแบบนี้โอ้สวยมากเลย ชอบมากเลย และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับควีนกันแล้วนิวยอร์กกับนิวยอร์กกันแล้ว น่าจะใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณสักสองชั่วโมงนะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I got you, you got me. We are too lucky. I got you, you got me. We are too lucky. I got
Charlotte?
you,
Charlotte?
got me.
Yeah.
We are
Wow, good job, baby.
too lucky.
ไม่ยืนหรอกมามิโอ้ยยืนแล้วเหรอ เย้ตบมือตบมือตบมือ
You got me. We are too lucky. I got you, you got me. We are too lucky.